มาว่าเขาว่าเขาหน้าแก่
อะไรอ่ะ
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องมึงเองค่ะทุกคนเขามีปัญหาในชีวิตจะมาปรึกษาเลยเขาคิดว่าปัญหาของเขานะคะหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกันคนที่เป็นนะคะก็คือคนที่ดัดฟันบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าการดัดฟันเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่แก้ยากมากๆเขานะคะเป็นคนที่ถ่ายรูปออกไปหรือว่าถ่ายคลิปออกไปอ่ะมีหลายคนนะคะคอมเมนต์อาจุม่าหน้าแก่อาจุม่าหน้าเหี่ยวร่องแก้มลึกเหมือนคนแก่ขอโทษนะพี่พี่หน้าแก่ขึ้นน่ะใช้แอปเปล่ามันเป็นคำที่แรงมากเลยอ่ะนั่นคือหน้าที่เขาไม่ได้ผ่านแอปอะไรเลยนะคะอาจุม่าหน้าแก่อาจุม่าหน้าเหี่ยวอาจุม่าหน้า มาว่าเขาว่าเขาหน้าแก่
อะไรอ่ะ นั่งบ่นอะไรคนเดียว ฮะหน้าแก่ ใส่เค้ก
แต่ละครั้งนะคะที่เขาอะไปเดินกับทัศอะชอบมีคนทักเขาว่าเขาเป็นพี่สาวทัศเว้ยทัศเป็นน้องชาย บางคนเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอะเขาเขาเห็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่เขาอะเหมือนเก็บเอามาคิดเองอะเฮ้ยทำไมนะอะไรอย่างเงี้ย
คิดอีกมุมหนึ่งอาจจะว่าฉันน่ะหน้าเด็กเองหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เขานะคะรู้สึกดาวมากๆเลยแบบไม่มั่นใจอะด้วยความที่เขานะคะเวลายิ้มแล้วมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยอาจูม่าหน้าแก่อาจูม่าหน้าเหี่ยวข้างเนี้ยดูไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ปะแต่ดูข้างนี้นี่ นี่เวลายิ้มเห็นฟันนะคะ เนี่ยและหลายๆรูปนะคะดูแก่มากเลยอะ เอาจริงป่ะตอนแรกเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเพราะการดัดฟันอะเขาคิดว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าหน้าหรือว่าหน้าเขาแห้งก็ทำให้เกิดริ้วรอยใช่ป่ะแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะเขาเนี่ยก็ไปหาหมอไปตามคลินิกเนี่ยแหละแล้วหมออะอยู่ดีๆก็ทักเขาขึ้นมาว่าเคยดัดฟันใช่ไหมหมอรู้ได้ยังไงอะในเมื่อวันนั้นเขาไม่ได้ใส่รีไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะหรือว่าหมอเห็นว่าฟันเขามันเรียงตัวกันสวยแล้วหมอก็ถามเขาต่อค่ะว่าอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุยี่สิบห้าหมอก็เลยบอกว่าอืมเนี่ยแหละสาเหตุทำให้หน้าแบบ
อาจุมม่าหน้าแก่ม่าหน้าเหี่ยว อาจุมม่าหน้าแก่อาจุมม่าหน้าเหี่ยว
ร่องแก้มลึกนะคะเพราะว่าการดัดฟันแล้วเขาก็เลยสังเกตเพื่อนเขาหลายๆคนนะคะที่ไปดัดฟันอะก่อนดัดฟันกับหลังดัดฟันอะมันมีร่องแก้มขึ้นมาอย่างเงี้ยชัดมากเลยอะเขาก็เลยไปเปิดพันทิปดูค่ะว่ามีคนเป็นเหมือนเขาไหมอารมณ์แบบไปหาเพื่อนอะไม่อยากเป็นคนเดียวแล้วก็เสิร์ชครั้งเดียวเจอเลยอันนี้นะคะเหมือนคนนี้นะคะเขาก็มาปรึกษาว่ามีใครจัดฟันแล้วมีร่องแก้มบ้างที่ไม่ได้เกิดจากการยิ้มทำหน้าเฉยๆก็เห็นร่องแก้มคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาไปเปิดหาข้อมูลมาแล้วว่าคนจัดฟันเกือบทั้งหมดเนี่ยจะหน้าตบลงโหนกแก้มสูงแล้วก็เห็นร่องแก้มชัดมากเลยมีคนหลายคนมาทักเขาว่าเขาอะหน้าแก่เว้ยเขาบอกว่ามีวิธีไหนจะช่วยเขาได้บ้างเขาเครียดมากๆเลยนะคะด้วยความที่เขานะคะไม่กล้าไปปรึกษาหมอเรื่องริ้วรอยมันดูแก่ อะทุกคนเขาก็เลยพยายามรักษาด้วยตัวเองค่ะเขาไป search ข้อมูลรัวๆเลยค่ะว่ามีวิธีไหนบ้างที่ไม่ต้องเข้าคลินิกนะคะเขาบอกว่ามีวิธีนี้ทำปากจูทา jojoba oil ที่ร่องแก้มทุกวันนะคะจะทำให้ร่องแก้มตื้นลงบริหารปากแบบ บ่อยๆนะคะสรุปแล้วคือไม่หายเว้ยเขาเลยตัดสินใจว่าเขาจะไปคลินิกค่ะไปปรึกษาหมอว่าคุณหมอคะ หน้าหนูแก่ ทัด สำหรับแกอะฉันหน้าแก่ปะ
แกไม่แก่หรอกแค่ฉันหน้าเด็ก
เฮ้ยพูดไปพูดมาไปชมตัวเองตลอดต้องถามคนที่เคยดัดฟันมาก่อนค่ะเลขา
คะ
ดัดฟันนี่รู้สึกว่าดัดแล้วหน้าแก่ปะร่องแก้มมันลึกปะ
ลึกค่ะ
ก่อนดัดมันไม่ลึกเนาะแต่พอดัดแล้วมันลึกขึ้นใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มีคนทักว่าหน้าแก่ขึ้นปะตั้งแต่ดัดฟันอะ
ยังค่ะ
ไอ้หน้าแก
ตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมพบคุณหมอแล้วค่ะจะได้รู้กันว่าทำไมเขาหน้าแก่ก่อนวัย
สวัสดีครับ
คุณหมอคะด้วยความที่หนูเนี่ยเป็นคนที่เคยดัดฟันมาก่อนก็เลยทำให้มันดูเหมือนมีร่องแก้มชัดมากเลยอะปกติคนดัดฟันเนี่ยเขาต้องมีร่องแก้มชัดถูกไหมคะ
อ่า มีร่องแก้มใช่ไหมโอเค ส่วนใหญ่จะมีร่องแก้มเพราะว่าการจัดฟันนะครับมันจะทำให้ฟันบนที่ออกมามากกว่าปกติ การติดเหล็กดัดเวลาเราจะปิดปากเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยมันจะเกร็งแล้วก็จะทำให้เกิดร่องแก้มเกิดขึ้นมาได้อ่า
อ๋อเหมือนมันต้องครอบเหล็กไปอีกร่อบนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช ใช่ดังนั้นสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความหย่อนคล้อยมากนะก็คือเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มบริเวณนี้ไปแต่ของน้องน้ำหนึ่งเนี่ยมีปัญหาคือแก้มส่วนหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะอ่าดังนั้นการเติมมาอย่างเดียวเนี่ยก็จะทำให้หน้าเราดูอูมสำหรับคนมีไขมันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะนำเป็นทำ Thermage นะครับซึ่งเป็น Monopolar อาร์ เอฟ ก็ทำให้ไขมันบริเวณนี้ลดลงได้พร้อมกับกระชับไปด้วยในตัวฟิลเลอร์ถามว่าต้องเติมไหมก็คืออาจจะต้องเติมนิดหน่อยพอตรงนี้แบนปุ๊บร่องแก้มมันก็จะตื้นขึ้นนิดนึงอยู่แล้วนะครับ
พอกยาชาอยู่นะคะมันน่าจะต้องมีแอบเจ็บๆหน่อยแหละเพราะว่ามียาชาด้วยนะคะ อ้าวทำไมหน้าเราโปะยาชาเหมือนกันน่ะ
เข้ามาแป๊บๆออกมากลายเป็นคนหน้าด้านไปแล้วตอนนี้
ไหนลองดูดิว่าด้านจริงเปล่า ไหนดูดิว่าชาหรือยัง น่าจะยังไม่ชานะคะ
เช้าแกดีเหมือนกันแหละ ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าด้านไอ้หน้าด้าน
ไม่กล้าตบจริงเหรอเป็นคนดีอะเนี่ยอุ๊ย
โอ้ย
ชอบชอบ
ช้าเขาเชี่ยแล้วเลย
แกดูสบายแล้วกันนะชี่ฉันมองหน้าแกแกหันหน้ามาดิ ยังกะลิง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรอพบคุณหมอแล้ว
ตอนนี้คุณนูนหน้าด้านๆนะครับเฮ้ยแต่ไม่เจ็บอะไรครับ
เออไม่เจ็บจริง
ไม่เจ็บจริง
ไหนลอง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ทดสอบความชาของใบหน้า
มาทำอะไรครับอยากมาทำอะไร
มาทำหน้าเด็ก
หน้าเด็กเหรอ
เจอหน้าเด็กแล้วค่ะ
แฟนผมว่าเขาหน้าแก่ขึ้นอ่ะ ผมอยากรู้ว่าระหว่างมาทำเธอหมาที่เนี่ยกับผมเปลี่ยนแฟนเลย
อืม อืม อันนั้นจะมีปัญหาครอบครัว มาทำเธอใหม่ที่นี่ดีกว่านะครับเนาะแก้ได้ง่ายๆเนาะเดี๋ยวก็สวยเป้งกลับบ้านไปเหมือนได้แฟนใหม่เนาะ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอคะเวลาหนูยิ้มมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
มันจะเห็นเป็นแบบเส้นๆส่วนใหญ่คนอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดที่เขามีกันเนี่ย
อ่า อ่า คนที่ action กล้ามเนื้อเยอะๆยิ้มเยอะๆก็มีได้
มันจะแบบสั่นๆนะคะจี๊ดๆนิดๆอะไร
เฮ้ยโอ้สั่นจริงด้วย อ๋อไม่ไม่ไม่เจ็บเลยเหรอ
มันจะอุ่นๆอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นเทคนิคของคุณหมอเองด้วยที่แบบหมุนหัว
อ๋อคุณหมอต้องจิ้มแล้วก็อย่างนี้
สองรอบค่ะ ใช่ เฮ้ยไม่ใช่
วนวนด้วย
อ๋อไอ้
คุณหมอคะตัวนี้มันจะเป็นเหมือนคลื่นไฟฟ้าเหรอคะ
ฮะ เป็นคลื่น อาร์ เอฟ ฮะ Radio Frequency นะกระตุ้นคอลลาเจนช่วยทำให้ไขมันเนาะแพ็คแน่นและก็ไหลให้ไหลได้บางส่วนนะครับ
ที่หย่อน เริ่มร้อนแล้วค่ะคุณหมอตอนนี้นะคะเหมือนพลังงานมันสะสมขึ้นเรื่อยๆก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันร้อนค่ะ
เริ่มร้อนเนาะ แต่ร้อนในระดับที่ทนได้เนาะ หายใจลึก เอาหมีไหม
มีหมีด้วยเหรอ
มีหมีด้วยหมีด้วย
อุ้ย
อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งกอดให้อุ่นใจ
มีหมีด้วยทุกคน
อืมใช่ กอดให้อุ่นใจ
ดูน่ารักไปเลย
การมีอุ๋งทำให้ซอฟต์ลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือต่างมากหน้านี้มันยุบเข้าไปเลยอ่ะส่วนหน้านี้มันมีความป่องอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เฮ้ยตบทำไม
ดูว่าช้าอยู่ไหม
อ๋อ
นี่ยังอยู่เลยอ่า
อันนี้ชามากแน่ๆเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
แฮปปี้นะ
เสร็จแล้วนะคะรู้สึกว่ากรอบหน้าตัวเองชัดมาก
จะไม่ได้เอาออกตอนนี้ผมเป็นคนหน้าด้านไปแล้วนะครับคน เฮ้ยไม่เจ็บจริง
จริงเหรอไหนลอง คลิปนี้ตกเป็นกี่โลแล้วเนี่ย
พอแล้วสมองกูไปแล้วเนี่ย
คุณหมอแนะนำว่าของเขานะคะจะต้องฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าฉีดแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
โอเคเดี๋ยวพิงนะครับพิงสบายๆ
ยังชาอยู่ไหมนะ เมื่อกี้ตอนฉีดมันมีความแบบกึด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 เหมือนแบบอะไรแทง
ใช่ แต่ก็ไม่เจ็บมากเนาะ
เรากำลังจะฉีดร่องแก้มแล้วนะคะ
เห็นว่ามันจะมีร่องแก้มอยู่นี้ Thermage ก็จะทำหน้าที่ของมันในการกระชับเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้ามาถ่ายรูปเป๊ะเลยเนาะ
เสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าหน้าเรียวขึ้นเยอะเลยแล้วก็นี่ ร่องแก้มดูตื้นขึ้นนะคะ คุณหมอคะคนนี้เหนียงใหญ่คุณหมอจัดการตรงเหนียงได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวรีดให้เรียบเลยนะ
เรียบเลยเหรอ
รีดให้เรียบเลยครับ
เกรงแน่นอนขอดูเขา
เฮ้ยไม่หัวหน้าชาจริง
ชามากไม่รู้สึกเลยเหรอ
รู้สึกหน้าแบบเป็นหมูสามชั้นมันเป็นชั้นมันใหญ่มากเลย
พูดถึงการลดกรามจะใช้โบท็อกซ์นะครับ ถ้าลดกรามตรงนี้ไปอีกหน้ากับแก้มมันจะไม่มีรอยต่อ เฮ้ยไม่ใช่
เป็นเต่าเลย
แก้มแก้มกับคอ
วันนี้ก็เหมือนจะไม่มีแล้ว
เออเหมือนไม่มีแล้วกรอบหน้าจะชี้ไปไหนอะคะ
นะฮะปื๊ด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 เลย
มาทั้งคอเลย
เออ อ่ะเริ่มเห็นแล้วเห็นไหมตรงนี้นี่เองนะครับ
อืม
แต่พอเราแบบถ่ายรูปด้านข้างนะ มันจะแบบ อืมไหนว่า
ไม่มีมิติเลย
ใช่ ตอนนี้เป็นมิติพิศวงอยู่นะ หาไม่เจอ
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้ว
หน้ายังกายอยู่เลย
แต่ชีนะคะทายาชาไปสองชั่วโมงอะหน้าโคตรชาเหมือนเขานะคะมันยังรู้สึกตึงๆอยู่นิดหน่อยแต่ว่าพอใจมากเลยดูดิ รู้สึกหน้าเรียวขึ้นมากเลยอ่ะ
หน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชา
ไอ้นั่นคืออะไร
ไปบ้า
คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปจับมันแรงๆทนุถนอมมันหน่อยนะคะต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะแล้วก็กินน้ำเยอะๆด้วย
กินน้ำเยอะเยอะ เพื่อให้ไขมันออกมากับฉี่
มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะเกือบทุกคนที่เขารู้จักเลยนะคะมีปัญหาเรื่องหน้าแก่นะคะเพราะดัดฟันมันค่อนข้างที่จะแก้ยากมากๆเลยนะคะแต่ เอส แอล ซี แก้ได้ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาร่องแก้มลึกเหมือนเขานะคะก็มาลองทำได้เลยนะคะ Thermage แล้วก็ฟิลเลอร์ค่ะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำ Thermage ก็ได้นะคะต้องให้หมอเนี่ยมาดูลักษณะหน้าของเราค่ะว่าเราเนี่ยควรทำอะไรบ้างถ้าคนเป็นไม่เยอะลองใช้วิธีธรรมชาติเหมือนที่เขาลองทำก็ได้นะคะแต่เขาเนี่ยไม่ได้ผลหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองหน้าแก่นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดัดฟันหรือมีความคิดที่จะดัดฟันด้วยนะคะก็อยากให้ทราบเอฟเฟกต์ของการดัดฟันอันนี้เอาไว้ที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะกับคลิปนี้มาแบบสาระล้วนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปอาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย